ชาวไทยมิธเคยรู้สึกไหมว่าอยู่ดีๆ อารมณ์เปลี่ยน งานติดขัด คนรอบตัวดูไม่เหมือนเดิม ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรต่างไปจากเดิมเลย 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา พระราหูเปลี่ยนตำแหน่งอีกครั้งตามความเชื่อโบราณ การย้ายของพระราหูไม่ใช่ดี หรือร้ายแบบตายตัว แต่มันคือการเปลี่ยนจังหวะพลังงานที่ส่งผลต่อทุกคน บางคนรู้ตัว บางคนแค่รู้สึกแปลกๆ แต่ทั้งหมดนั้นคือสัญญาณคนรุ่นก่อนมีเครื่องมือไว้เตือนภัย ก่อนมันจะมาถึงจริง ๆ และวันนี้แอดมีของดีอยากบอกต่อให้ชาวไทยมิธได้รู้จักของที่สร้างมาเพื่อใช้ ไม่ใช่แค่โชว์ปรอทกรอเขาอ้อ รุ่นแรกเครื่องรางที่รวมพลังของพญาราหูผู้กลืนเคราะห์และหนุมานผู้ฝ่าอุปสรรคผ่านพิธีปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์สายเขาอ้อ 9 รูป ทั้งที่ถ้ำวัดเขาอ้อ และศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชที่สำคัญคือ มันสามารถสั่นเองได้เมื่อพลังงานไม่ดีเข้าใกล้เตือนคุณก่อนที่คุณจะรู้ตัวถ้าจังหวะชีวิตเริ่มเปลี่ยน คุณจะปล่อยให้มันดำเนินไปแบบไร้การรับรู้ หรือจะมีเครื่องมือไว้เตือนก่อน ของรุ่นนี้สร้างรอบเดียว รุ่นแรกจริง ๆ ของหมดแล้วคือหมดเลย รีบกดตะกร้าไว้ก่อน เพราะสิ่งที่คุณยังไม่เห็นอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดแอดฝากไว้กับชาวไทยมิธทุกคน อย่ารอให้เคราะห์เตือน ถ้าคุณมีโอกาสเลือกเครื่องเตือนเคราะห์ได้ก่อน